วันใช้ยาในการทำร้ายนภา เหมือนที่ทำกับเรา ตอนนั้นคงทำเพื่อสลัดนภาออกไป แต่ทำกับเราเพื่ออะไรกัน
เขาหลงรักผม แต่เขารับไม่ได้ ที่ผมกับนภารักกัน แล้วเขาก็ขู่ผม ว่าจะเอาเรื่องไปบอกผอ.เรื่องที่ผมไม่มีอะไรกับคนไข้ ให้ปลดใบอนุญาตผม แล้วก็มาบังคับผมให้เลิกกับนภา ทั้งที่เราเพิ่งเสียลูกกันไป ผมขอเขาไปลานภาเป็นครั้งสุดท้ายเขาก็ไม่ให้ แล้วก็มาบังคับผมให้ผมมาอยู่กรุงเทพมาแต่งงานกับเขาอะ สมเพชตัวเองเลย
คุณไม่ได้รักเขาแน่นะคะ
จริงๆแล้วอ่ะ ลีอยากมีคลินิกส่วนตัวนะ ลีว่าลีมีที่มากพอที่จะทำได้เลยแหละ อ๋อแล้วก็คลินิกที่ลีอยากมีเนี่ยต้องเป็นคลินิกที่เป็น ศูนย์ดูแลแม่และเด็กแบบครบวงจรเลยค่ะ ลีจะแต่งคลินิกเนี่ยให้สวยๆน่ารักน่ารัก
ถ้ายังไงก็ รับจิตแพทย์สักคนไว้ทำงานจะได้ไหมครับ
อยากได้เป็นผู้บริหารร่วมมากกว่าค่ะ
ตอนแรก ผมก็ปลื้มเขา ที่เขาเป็นหมอที่เก่งและฉลาด ผมยอมรับนะ ที่ผมไปไหนมาไหนกับเขาจนกระทั่ง เขาคิดว่าผมรักเขา แต่ที่จริงแล้ว ผมรักนภา ผมรักนภาคนเดียว นภาเป็นรักแรกของผม ยิ่งพอผมเสียเขาไปเนี่ย ผมก็เพิ่งได้รู้ว่าผมรักเขามากแค่ไหนอะ
จริงเหรอคะ
ออย พี่ลีนะ พี่มีเรื่องรบกวนอีกแล้วอ่ะ
ได้ค่ะพี่ลีถ้าอะไรที่ออยช่วยได้ออยยินดีเต็มที่ค่ะ
ถ้าคุณได้เจอเขาอีกครั้งหนึ่ง คุณจะบอกอะไรเขาคะ
มันคงเป็นไปไม่ได้แล้วแหละ
ถ้าหมอ ได้เจอกับนภาอีกครั้งหนึ่ง หมอจะทำยังไงคะ
หลับตาลงเมื่อไรฝันร้ายก็มาเตื นคอยเข้ามาเยี่ยมเยือนให้ฉันทรมานเรื่องราวร้ายที่ฉันเคยก่อต้องชดใช้สักเท่าไร